สวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมนะครับ เป็นรองทรงสูงนะครับ ตัดให้นายแบบนะครับ คุณพี่เขาเป็นนักมวยด้วย นะครับ ถ้าตัดไม่ดีก็คงต้องได้โดนอาวุธพี่เขาสักดอกอะนะครับเนี่ยก็ ทรงผมของนายแบบเขาจะเป็นผมสั้นนะ คือเขาอะ อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดเป็นทรงอเมริกันรันบินนะ ช่างใหญ่มองว่ามันตัดได้แต่มันไม่เหมาะหรอก ผมว่าตัดรองทรงสูงนะครับ แล้วก็ซอยสั้นจะสวยกว่านะ แล้วก็ลูกค้าให้โจทย์ว่า ไม่เอาเกรียนนะครับ เพราะฉะนั้นช่างใหญ่จะใช้รองฟันอยู่แค่ 2 เบอร์นะคือจะเป็นเบอร์ 1 กับเบอร์ 0.5 นะครับ บริเวณจุดที่เราจะตัดนะครับ บริเวณจุดขมับนะความสูง แล้วก็เลี้ยวลงมานะครับนี่ นะครับ จะเรียกเป็นตัดเป็น soft fade ก็ได้นะครับ แต่ช่างใหญ่จะใส่รองฟันนะครับ รองฟันเบอร์ 1นะครับ สวมรองฟันลงไปเลยนะครับ เปิดขึ้นทรงเลยนะครับ ใช้เบอร์ 1นะครับตวัดตวัดขึ้นไป เลี้ยวซ้ายครับ เชิดฟันขึ้นไปเลยนะ นะครับเบอร์ 1ไถขึ้นไปนะครับแล้วเชิดขึ้นไป นะครับ ให้กรอบทรงอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้มุมด้านซ้ายนะครับไถอ้อมหูนะครับ ยกมุมด้านขวาขึ้นไปก่อนนะ ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนนะ แล้วก็เชิดเชิดเชิดขึ้นไปนะ ด้านล่างก็ไถนะครับ ด้านล่างก็ไถ ไถขึ้นไปก่อนครับไถขึ้นไป ไถขึ้นไป ไถขึ้นไป ตรงนี้ดันขึ้นไปเลยนะครับ ดันขึ้นไปเลย ทำให้มันบางก่อน คือเราขึ้น ฐานทรงก่อน เรียกเป็นกรอบทรงก็ได้ ฐานทรงก็ได้นะ เป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เราก็ถ่ายขึ้นไป ถ่ายขึ้นไปเนี่ยให้เป็นรูปตัวยูนะครับ ขึ้นไป ถ่ายขึ้นไป เชิดขึ้นไปเลย ทำไมต้องเลือกใช้ฟันรองครับสั้นเบอร์ 1ครับ เพราะว่าผมลูกค้าหน้างานเข้ามาสั้นนะครับ เราก็ต้อง ใช้รองฟันที่สั้น เราจะไปใช้รองฟันเบอร์ 1เบอร์ 2ไม่ได้นะ เพราะอะไร ความยาวมันของเส้นผมมันไม่มีให้ตัดนะ เราถึงต้องใช้เบอร์ 1ในการตัดนะ เส้นผมที่ได้ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ 3 มิลลิเมตรนะครับ เลี้ยวซ้าย ไถตรงๆครับเลี้ยวขวา หลังไม่หู ไถยำๆยำๆนะ ไถกลับมาอีกรอบหนึ่ง เราจะใช้นะครับเจ้ารองฟันเบอร์ 0.5 นะครับ 0.5 เนี่ยไถบริเวณจรนะครับนะ ไถบริเวณจร ตวัดขึ้นมาเท่าไหร่ประมาณสัก1 เซน นะครับ1 เซน ตวัดขึ้นหรือว่าเชื่อม ขึ้นไปหาเบอร์1นะครับเชื่อมไปเลย ตรงนี้ก็ตวัดขึ้นเอาก้มหัวนิ่งๆครับ ตวัดขึ้นข้างล่างตวัดขึ้นประมาณสัก2 นิ้วก็ได้เพราะว่าพื้น หรือว่าท้ายทอยเนี่ยผมมันเยอะนะครับ แล้วก็สไลด์เชื่อมขึ้นไปนะครับ ลงน้ำหนักที่มุมปัจจุบันด้านซ้ายนะครับ ให้มันกินแบบกลืนๆนะครับ ลอยๆหวีขึ้น ลอยๆใบมีดขึ้นนะครับ ให้มันเชื่อมให้มันมีนวลกลืนขึ้นไปนะครับเนี่ย ตวัดไถ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ตวัดขึ้น ตวัดขึ้น สไลด์ขึ้น แล้วก็ถอยคันโยกนะครับ มาสัก2 แป๊ก3 แป๊ก ก็ตัด ให้มันกลืนๆกับตัวเนี้ยที่มันดำๆ ตัวเนี้ย ถ้าไม่กินก็เตะกลับมาสักแป๊กหนึ่ง ไม่กินก็เตะกลับมาอีกแป๊กหนึ่ง ให้มัน สไลด์สไลด์ให้มันจางๆตรงนี้ ประมาณ 0.7 0.8 อะไรเงี้ย ตรงนี้ดำๆ ไถตวัดขึ้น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  สไลด์ให้มันกลืนๆกันที่สุด ปัดกวาดเส้นผมออกเพื่อจะตรวจเช็คว่า เรา ตัดเราเป็นไงบ้างตรงไหนที่มันยังต้องแต่งต้องเก็บรายละเอียดนะ รองทรงสูงแบบนวลกลืนเป็นธรรมชาตินะไม่ขาวนะครับ ไม่เกรียนนะครับตัดแบบหล่อๆนะ หล่อๆเท่ๆ คือเขาไม่ใช่นักเรียนนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดแบบ ให้มัน เป็นผู้ใหญ่อะครับ บริเวณจอนเนี่ยตรงนี้ก็ไถทิ้ง ไถทิ้งตรงนี้ ไถขึ้นไปเนี่ย การขอบนะ ตรงนี้ก็ไถทิ้งนะตวัดตวัดขึ้นไป ใช้มือด้านซ้ายเก็บบริเวณเส้นท้ายทอย นะครับทรงนี้ไม่ต้องไปตีเส้นนะ เราเน้นตัดแบบธรรมชาติให้ลูกค้าเห็นตรงนี้ที่ผมลูกผมพวกนี้ตัดทิ้ง ตรงนี้แล้วก็ ใช้มือด้านขวา ไถ สไลด์ขึ้น ตวัด บริเวณนี้นะครับบริเวณขอบทรงเราก็ต้องเก็บด้วยหวีนะครับ เก็บรายละเอียดด้วยหวี ตรงนี้ ตรงนี้ เราใช้แนะนำให้ใช้หวีนะครับหวีด้าน ถี่นะ เก็บค่อยๆเดินหวี ตั้งหวี180องศา ค่อยๆเดิน ตรงนี้ ให้มันคืนๆนะครับค่อยๆทำไป ค่อยๆเอียงหวี ศีรษะอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อ อาจจะมีผมขาวผมดำปะปนนะครับ แต่เราพยายามตัด ตัวเนี้ย แล้วก็นอนหวีสไลด์ขึ้นไปเลย นะครับ ใช้หวีช่วยด้วย ตรงเนี้ย ช่วงข้อต่อตรงเนี้ยดำๆนะ มันดำแล้วก็ตัดใช้ปลายหวี ตัดขยี้นิดนึงเนื่องจากอะไร บริเวณท้ายทอยเขาเป็นหลุม ค่อยๆค่อยๆสไลด์ขึ้นนะครับ ค่อยๆลดรอยหวีขึ้นแล้วปาดออก ลดรอยขึ้นแล้วปาดออกนะ กรอบทรงอ่ะมันอาจจะเลยขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไรเป็นการนี่เห็นไหม ก่อนทำหลังทำนะตัวนี้ยังไม่ทำเห็นไหมมันดำมันเข้ม แล้วก็ตัดไปนะ ดีขึ้นแล้วนะสวยแล้ว เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันดำอ่ะ มันดำแล้วก็ค่อยๆปาดออก เอาออกสักมิลสองมิลตรงเนี้ย นะคืนแล้วสวยแล้ว สวยแล้วก็พอ ตรงนี้ครับ เอียงหวีแล้วก็สไลด์ออก ตรงนี้ตั้งขึ้น ตั้งหวีขึ้นนะครับ180องศาเลยนะครับแล้วก็ตัด1 2 3 4 5พลิกหวีกลับเคลียร์ลิงเสร็จผมออก ตัวนี้ดำตัดออก คว่ำหวีแล้วปาดออกนะนิดนึงนะ เคลียร์ลิงให้มันสวยๆ ขอบนี้ให้ผมกันไม่มีลมไม่มีโกนไหม
ครับผม
นะเดี๋ยวดูกันขอบให้สวยๆนะ จิกลากลงจิกลง จิกลากลง กันขอบ จะกันก็ได้ไม่กันก็ได้นะตรงเนี้ยนะครับ ใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องทำนะมันอันตราย แต่ถ้าใครถนัดก็ทำไปนะครับ ตรงนี้ เลี้ยวเข้าไปเลย กรีดลากลง ค่อยๆลากลงตรงนี้ก็ตวัดขึ้น แล้วก็ แต่งนิดนึง เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นมีดทุกครั้งนะครับ ช่างใหญ่ก็ใช้เป็นมีดดอโคนะ ใช้เป็นมีดดอโคในการ ขอบให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนเป็นมีดนะครับทุกครั้งทุกหัวนะครับไม่เปลี่ยนไม่ได้นะอันตรายนะเพราะว่าเชื้อโรคเยอะ ขูดขนอ่อนออกให้เขาหน่อย ช่างใหญ่เคยตัดผมให้นักมวย ที่ไปต่อยช่องเจ็ดสองท่านนะ จำชื่อไม่ได้
ครับ
แล้วก็แพ้ทั้งสองท่านเลยโคตรเศร้าเลย อุตส่าห์เชียร์ คือเราได้เห็นผลงานเราในช่องเจ็ดสีเรามีความสุขนะช่างตัดผมอะ ว่าเฮ้ย ผลงานเราไปออกทีวีแล้ว แล้วก็ลงไปมีด ที่เราการกรอบไว้อะ ผมลงไปมีดสดๆเลย ข้างบนนี้ตัดซอยออกนิดนึงนะ
ครับผม
พอได้ สระผมง่ายๆหน่อย ฉีดน้ำนิดนึงนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ เดี๋ยวมานิดเดียว เรียนมานิดเดียว ยกตัดเลย ยกตัดไปปลายนิดเดียว ยกขึ้นแล้วตัดไปปลายนิดเดียว แถวหนึ่งแถวสอง แถวสาม แถวสี่ ช้อนตักช้อนตักเลย แถวห้า หวีกลับมาแล้วตัดนะ หวีกลับมาแล้วตัด หวีกลับมาแล้วตัด มา เอาหวีรองเลยหวีตัดทิ้งเลย หวีขวานเนี่ยมันอาจจะหมุนไปหมุนมาแล้วก็หวีกลับมา หวีช้อนไป แล้วก็ช้อนกลับมาตัด เลยหวีก็ตัดเลยอ่ะ ตัดให้ละเอียดนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะ ตัดผมเป็นงานศิลปะนะงานพรีเมียม ราคาตัดผมมันถึงไม่เข้ากันไง บางร้านทำไมตัดได้80 บาท50 บาทบางร้านตัดได้เท่าไหร่200 300 400 500 600 1,000นะเพราะความละเอียดละเมียดละไม ความมาตรฐานนะมันไม่เท่ากัน พวกเราก็พยายามตัดให้มันได้มาตรฐานนะ แล้วมันจะได้ราคา เหมือนนักมวยไปต่อยในเวทีมาตรฐานนะ มันจะมีเรทราคาค่าตัวอยู่ค่าตัวก็จะดี ยิ่งต่อยชนะงานชุก ทุกเวทีต้อนรับ พอ ในที่สุดนะครับ ลูกค้าท่านนี้ ก็เป็นนักมวยนะ ชื่ออะไรครับฉายา
ชื่อแสนพลังชัยครับสคิงสตาร์ครับ
สอทิสตานี่โอ้โหค่ายดังนะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหค่ายดังๆนี่มวยมันนะ
ครับ
แล้วก็สถิติการชกนี่กี่ไฟต์ครับเนี่ย
150กว่าครับ
ชนะ
ก็ชนะประมาณก็เยอะอยู่ครับแต่จำไม่ได้เลย
แล้วก็แพ้ก็มี
มีครับ
แพ้ชนะธรรมดานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเป็นนักมวยต้องทำใจไหม
ทำใจครับ
ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะหวังแต่ชนะอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับผม
คนทุกคนก็อยากชนะหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราชนะหมดแล้วใครจะแพ้ <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานที่ผ่านมาด้วย น่าจะดูได้ผ่านช่องทาง YouTube ใช่ไหม
ครับผม
น่าจะมีลองเสิร์ชหาดูนะครับแล้วก็
ครับ
วันนี้นะครับก็ช่างใหญ่ก็จะให้นะครับใส่แบบ ดูนะว่า ทรงผมที่ตัดไปแล้วเป็นไงบ้าง ข้างหลัง
ครับผมดีครับ
เป็นรองทรงสูงตัดแบบธรรมชาติ
ครับสวยครับอาจารย์
ถูกใจไหม
ถูกใจครับอาจารย์ครับ
โอเค ก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอสอนผม YouTube นะเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำมีช่องทางในการเรียนรู้ตัดผมออนไลน์นะช่างใหญ่ก็สอนมานี่หลายปีแล้ว นะครับเกือบจะ10 ปีแล้วนะครับนี่ทุกคนก็เอาความรู้ไปต่อยอดนะไปพัฒนานะครับ มันจะได้ มีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวนะ เพราะทุกคนก็ต้องมีงานอาชีพที่2รองรับไปด้วยนะครับ อาชีพตัดผมนี่ก็เป็นอาชีพที่ คุณว่าขี้เหร่ไหมอาชีพตัดผม
ไม่ขี้เหร่ครับ
นะก็คือเป็นอาชีพที่สุจริตถูกไหม
ครับ ครับ
คือทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ ทุกคน ได้เรียนอาชีพที่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยด้วยนะอาชีพตัดผมอ่ะ
ครับ
เหมือนรปภใช่ไหม
ครับ
รปภนี่ก็เป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะ
ครับ
ผมก็เพิ่งรู้
อืม
ก็ดีไง ไม่งั้นโดนอาชีพอื่นเขาแยกไปใช่ไหม <laughs> พวกเราจะไปตกงานกันหมด
ใช่ครับ
ไม่ได้นะก็ต้องสงวนไว้นะครับช่างใหญ่ก็
ครับ
สนับสนุนให้คนไทยได้ทำงานนะอาชีพที่สุจริตนะครับห่างไกลยาเสพติดนะ เห็นด้วยไหมที่มียาเสพติดให้เยาวชนเข้าถึงเห็นด้วยไหมคุณ
ไม่เห็นด้วยครับ
นะเพราะว่าทุกวันนี้
ครับ
สิ่งที่มันเป็นสารเสพติดนะ มันเยอะมากเลย
ครับ
ถ้าเราไม่มีกฎหมายควบคุมไว้ไม่ห้ามกันไว้ไม่เตือนกันไว้นี่ผมว่าเมาทั้งประเทศ
<chuckles>
<laughs> ทีนี้พอเราเดินไปปากซอยคุณว่าคุณระแวงไหม
ระแวงครับ
เฮ้ยนี่ตามมันของขวางมันเมาอะไรวะเนี่ย
<chuckles>
ทุกคนก็หวาดกลัวไปหมดเพราะฉะนั้นก็ฝากถึง นะครับรัฐบาลนะครับให้ช่วย คิดให้หนักนะเรื่องยาเสพติดนะ โดยเฉพาะ กัญชาใช่ไหม
ครับ
กัญชาใบกระท่อมพวกนี้ต้องควบคุมให้ดีนะ
ครับ
ถ้าเป็นการแพทย์คุณเห็นด้วยไหม
ถ้าเป็นการแพทย์ก็เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยนะแต่ถ้าเอาไปสูบเสรีกันนะ
ครับ ถ้าสูบเสรีนี่ไม่ไหวครับครับ
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจะกลัวกัน
<chuckles>
วันนี้ช่างใหญ่ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอยากจะเรียนแต่ผมก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันวันนี้สวัสดีครับ
แต่นี้เขาจะเน้น
นะครับแล้วก็เอา ปัดกวาดเสร็จผมมานะครับ ครับปัดกวาดออกนะ เห็นไหม ผมสั้นอย่างเงี้ย สระผมแล้วก็แห้งง่ายสระผมไวแห้งง่าย แล้วก็ คือแทบไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมเพราะว่า ผมบางนะครับแล้วก็สระๆแล้วก็พักขนซับๆก็แห้งแล้วก็เอา เจลเอาแว็กใส่นิดนึงนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว ครับนะประมาณนี้